สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับ Milk Merrygirl อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มี How to แต่งหน้าแซ่บๆมาฝากนะจ๊ะ เริ่มแรกก็ฉีดน้ำแร่กันนะ เพื่อความชุ่มชื้นกับใบหน้านะคะ ต่อมาก็มาใช้ลิปพาเลตของ ODBO นะคะ แตะสีแดงขึ้นมา มาทาบริเวณใต้ตา เพื่อลบรอยคล้ำมันหน่อยนะคะ ไม่ไหวจริงใต้ตา นอนดึกเหลือเกิน ต่อมานะคะก็จะใช้คอนซีลเลอร์ของ Maybelline New York นะคะ เบอร์ 2 นั่นเอง เอามาทาใต้ตาเป็นรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมคว่ำนะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะคะ เพื่อเป็นการปกปิดรอยคล้ำแล้วก็เป็นไฮไลท์ไปในตัวด้วยนะคะใต้ตาดูหายไปเลย รอยคล้ำหายไปเลยทีเดียว ดีงามจริง ต่อไปนะคะ แล้วก็จะมาใช้ L'Oreal Lucent Magic นะคะ สี G7 นะ เป็นรองพื้นที่มันไม่หนามากนะคะ เนื้อบางๆหน่อย แต่ถ้าเป็นคนหน้ามันมันก็จะดูฉ่ำไปนะคะ ถ้าคนเหงื่อออกง่ายนี่ก็ไม่แนะนำนะ อันนี้เอาไว้ทาเวลาแบบที่อากาศแห้งๆ หรือว่าอยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะ ปกปิดระดับปานกลางนะจ๊ะ แล้วก็มาใช้แป้งบูเต้เบอร์ 2 เจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้ะ ทาไว้ทั่วใบหน้า แล้วก็ใช้ลิปมันของวัตสันนะคะ บำรุงก่อน แล้วก็มาเขียนคิ้วกันค่ะ ใช้ของไดโซะเหมือนเดิมนะคะ 60 บาท ใกล้จะหมดแล้วด้วย ถูกและดีจริงๆ เขียนไปตามรูปคิ้วเลยนะคะ แล้วก็เกลี่ยหัวคิ้วให้มันเนียนๆนะจากนั้นก็มาแต่งตากันค่ะ โดยใช้พาเลตของ ODBO นะคะ สีน้ำตาลแดงๆหน่อย ก็จะเอามาทาบริเวณหางตากับหัวตานะคะ ซึ่งเทคนิคนี้นะคะ ชื่อว่า Halo Effect นั่นเอง เคยแต่งไปแล้วในลุคของวันเกิดนะคะ ใครที่ยังไม่ดูก็ไปย้อนดูกันได้นะจ๊ะ อันนั้นบอกละเอียดกว่าเยอะเลยนะ ทาบริเวณทั้งเปลือกตาแล้วก็ขอบตาล่างนะคะ เว้นตรงกลางไว้ แล้วก็มาใช้ palette นะคะของ BB สีแดงนะจ๊ะ เอามาทาบริเวณกลางตาเลย แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะคะ ทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเลยนะ ตรงกลาง สังเกตว่ามิวจะไม่ค่อยชอบใช้ แปรงเท่าไหร่นะคะ เวลาทา มันจะ control ง่ายกว่านะคะ แล้วก็ค่อยมาเกลี่ยกับพู่กันทีหลังก็ได้นะ อันนี้ใช้ง่ายกว่าจริง แต่ถ้าสมมติใครมีแปรงก็ใช้แปรงก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ต่อมานะคะ เราก็จะใช้สีทองนะคะ ทาบริเวณหัวตา เพิ่มความสว่างขึ้นนะจ๊ะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาล เข้มนะคะ ทาบริเวณหางตา ให้มันดูมีเบ้าขึ้นทันที แล้วก็ไปแต่งข้างหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใช้บูเต้ เหมือนเดิม เอามาเกลี่ย ตรงบริเวณโหนกคิ้วนะคะ เพื่อให้ มันคลีนอัพ แล้วก็ เกลี่ยอายแชโดว์ให้มันมีความ ฟุ้งๆด้วยนะ แล้วก็ใช้ปัดๆใต้ตานิดนึงนะคะ ให้เศษอายแชโดว์ที่มันเหลือๆเนี่ยออกหล่นเอาออกไปนะคะ แล้วก็ใช้อายไลเนอร์ของ U-Star นะคะ OMG Liner ในเซเว่นนะคะ มีถูกและดีเลยทีเดียว 139 บาทมั้งถ้าจะไม่ผิด กันน้ำกันเหงื่อดีเลยทีเดียว แล้วก็มาเขียนบริเวณ ชิดขอบตานะคะ แล้วก็ลากมาจนถึงเกือบกลางตานะ ให้มันมีแบบ สีดำๆตรงหางตานิดนึง แล้วก็มาดัดขนตาปัดขนตากันจ้า โดยจะดัดที่โคนกลางแล้วก็ปลายนะคะ ดัด3รอบนะ ที่ดัดขนตาก็อะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะเลือก แต่ดัดดีๆแค่นั้นเอง แล้วก็ใช้ มาสคาร่านะคะของ Maybelline New York นะ รุ่น Big Eye นะคะ มี2หัวนะ สีม่วงก็เอาไว้ปัดขนตาบน สีดำก็เอาไว้ปัดขนตาล่างนะคะ กันน้ำกันเหงื่อเลยทีเดียว แต่มันก็จะล้างออกยากตามสเต็ปนิดนึงนะ ปัดขนตาเด้งด้วย แล้วก็มาปัดแก้มกันนะคะ โดยใช้ของมิสทีนนะ รุ่นที่มันเป็นกุหลาบอะ กลิ่นมันจะเป็นกุหลาบเลยนะ หอมเลย อันนี้สีชมพูนะคะ แล้วก็มีประกาย glitter สีทองหน่อยนิดๆนะ ปัดแล้วมันก็ สามารถบิ้วขึ้นได้เรื่อยๆ แล้วก็ใช้ bronzer ของ Sivanna Color นะคะ เบอร์1เอามาปัดทั่วกรอบหน้าเลยค่ะ สีเข้ม ค่ะ ก็มาปัดกรอบหน้านะคะ ให้ทั่ว แล้วก็ใช้สีเดิมนะคะ ทำสันจมูก ลากมาตั้งแต่หัวคิ้วนะคะ เกลี่ยๆให้มันดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ใช้สีสว่าง เอามาไลท์ตรง จุดกระทบแสงต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผากโหนกแก้มหรือปลายคาง คิ้วปิก ตรงริมฝีปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาก็จะมาทาลิปกันนะคะ วันนี้เราใช้ของ Cathy Doll เกอิชา สีเบอร์3 White Orchid นะคะ เป็นลิป matte นะคะ แต่ว่ามันไม่แห้งนะ สีนี้ใช้ดีเลยทีเดียว ถูกและดีด้วยนะ 159 บาทเอง แล้วก็มาฉีด จบกันด้วยน้ำแร่นะคะ เซตเครื่องสำอาง เอาละค่ะ แล้วนี่ก็เป็น finish look ที่ได้นะคะ มีความแซ่บ เลยทีเดียว ยังไงก็ไปแต่งตามกันได้นะคะ ถ้าชอบ คลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์หรือว่าอย่าลืมติดตาม subscribe ด้วยกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ